ตอนนี้ผมมาหาแกสองรอบสามรอบอะ เลยตัดสินใจตามเข้าไปเลย เดี๋ยว
ต้องบอกว่าเป็นข่าวเศร้าค่ะสำหรับข่าวการเสียชีวิตของทางด้านนักแสดงรุ่นใหญ่ค่ะคุณแม่สีดาพัวพิมลในวัย เจ็ดสิบ ปี ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าแม่สีดาเนี่ยเป็นคุณแม่ของอดีตนักแสดงที่เสียชีวิตไปแล้วอย่างคุณอ๊อฟอภิชาติพัวพิมลโดยแม่สีดาค่ะได้นอนเสียชีวิตในลักษณะคว่ำหน้าใกล้กับเตียงนอนภายในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งย่านลาดพร้าวซึ่งตามร่างกายเนี่ยเบื้องต้นไม่พบบาดแผลการถูกทำร้ายและคาดว่าคุณแม่ค่ะน่าจะเสียชีวิตมาแล้ววันสองวันค่ะโดยภาพจากกล้องวงจรปิดในอพาร์ตเมนต์ที่แม่สีดาพักอาศัยอยู่ค่ะพบว่าแม่สีดาเดินเข้าห้องพักที่อยู่ย่านลาดพร้าว หกสิบสี่ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มีนาคมเวลา ห้าโมงค่ะจากนั้นก็ไม่ได้ออกจากห้องพักอีกเลยแล้วจากนั้นค่ะวันที่ สิบแปด มีนาคมค่ะช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงคุณแม่มีการไลน์ไปคุยกับผู้จัดการส่วนตัวของคุณต่ายสายธารแล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีใครเนี่ยสามารถติดต่อแม่สีดาได้อีกเลยจนกระทั่งวันที่ สิบเก้า มีนาคมช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงเพื่อนๆได้ขึ้นมาตามคุณแม่ที่ห้องพักค่ะซึ่งพบว่ากุญแจเนี่ยถูกล็อกออกจากด้านนอกลักษณะครอบไว้ไม่ให้กุญแจเสียบเข้าไปได้เพื่อนๆจึงคิดว่าไม่อยู่ในห้องแล้วก็กลับลงมาค่ะซึ่งต่อมาค่ะวันที่ ยี่สิบ มีนาคมเพื่อนๆได้พยายามติดต่อคุณแม่สีดาอีกครั้งแต่ว่าก็ไม่สามารถติดต่อได้เวลาประมาณ สามทุ่มค่ะทางด้านคุณต่ายสายธารเนี่ยจึงได้ตัดสินใจให้รอปอภอที่อพาร์ตเมนต์พังห้องเข้าไป ก็ต้องมีการตัดแล้วก็พังกุญแจห้องเข้าไปค่ะซึ่งพอเปิดเข้าไปก็ต้องบอกว่าเป็นภาพที่น่าสลดมากๆเพราะว่าพบว่าแม่สีดาค่ะนอนเสียชีวิตอยู่ข้างเตียงในลักษณะนอนคว่ำหน้าไม่พบบาดแผลการถูกทำร้ายทรัพย์สินมีค่าสร้อยทองข้อมือยังอยู่ครบซึ่งเบื้องต้นเนี่ยคุณต่ายสายธารก็เชื่อว่าแม่สีดาค่ะน่าจะเสียชีวิตจากโรคประจำตัวและวูบหมดสติไปโดยที่ไม่มีใครทราบค่ะซึ่งคุณต่ายเนี่ยก็บอกว่าคุณแม่ค่ะมีโรคประจำตัวก็คือความดันและช่วงหลังคุณแม่ไอค่อนข้างบ่อยและจากการสอบถามคุณต่ายสายธารเนี่ยก็มีการให้ข้อมูลค่ะว่าช่วงหลังคุณแม่มีการไอแบบไอเยอะมากๆมีความดันขึ้นสูงด้วยจะพาคุณแม่ไปโรงพยาบาลแต่ว่าคุณแม่เนี่ยไม่ยอมไปค่ะซึ่งแม่ก็จะบอกกับว่าอาการของแม่เนี่ยดีขึ้นแล้วแม่ไม่เป็นอะไรแม่ไม่ไปโรงพยาบาลซึ่งคุณต่ายสายธารก็เห็นว่าช่วงนี้ค่ะคุณแม่เนี่ยมีงานเยอะทั้งงานถ่ายหนังถ่ายโฆษณาเข้ามาเยอะมากๆจึงได้แต่โทรคุยกันแล้วมีการสั่งอาหารไปให้กินแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลามาเจอกันซึ่งคุณต่ายก็บอกว่าอยากให้คุณแม่เนี่ยมีเวลาพักผ่อนเยอะๆค่ะและคุณต่ายสายธารก็ยังมีการตอบคำถามถึงเรื่องที่หลายๆคนสงสัยเพราะว่าคุณแม่สีดาเนี่ยเขามีลูกสองคนค่ะก็คือมีลูกสาวแล้วก็ลูกชายที่ชื่อว่าคุณอ๊อฟอภิชาติพัวพิมลอดีตนักแสดงดังที่ได้เสียชีวิตไปแล้วก่อนหน้านี้ประมาณสิบกว่าปีโดยในเรื่องนี้ค่ะเรื่องลูกสาวของคุณแม่เนี่ยคุณต่ายสายธารก็บอกว่าได้ติดต่อลูกสาวคุณแม่ให้ทราบเรื่องแล้วและตอนนี้ค่ะลูกสาวก็มาดำเนินการเรื่องศพของคุณแม่แล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะส่วนศพแม่เนี่ยตอนนี้ได้นำไปตรวจพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงค่ะทั้งนี้ค่ะแม่สีดาเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ในช่วงที่ได้รับรางวัลนักแสดงสมทบหญิงแห่งปี Thailand Box Office Award สองพั พันยี่สิบสี่ จากบทแม่แสงในภาพยนตร์เรื่องวิมานหนาม กับคำพูดที่เป็นไวรัลค่ะคำว่าโหมกูยอมมึงแล้ว และแม่สีดาเนี่ยก็บอกว่านี่เป็นรางวัลทางการแสดงครั้งแรกในชีวิตจาก สี่สิบหก ปีที่อยู่ในวงการบันเทิงด้วยค่ะ ซึ่งแม่สีดาค่ะได้พูดตอนรับรางวัลนี้ค่ะว่ารางวัลครั้งแรกในชีวิตแม่จะถือถ้วยรางวัลในโลงแทนดอกไม้ นั่นคือประกาศนียบัตรของแม่ในรอบสุดท้ายของชีวิตตอนนี้ เจ็ดสิบ แล้วแม่ภูมิใจมาก แม่จะตายตาหลับเพราะชีวิตแม่ยังไม่เคยได้รับเลย ซึ่งก็ต้องบอกว่าหลังจากที่หลายๆคนทราบข่าวการเสียชีวิตของแม่สีดาค่ะ ต่างก็ตกใจแล้วก็ไม่คาดคิดว่าจะเป็นเรื่องจริงค่ะ และสุดท้ายค่ะทางเราทีมข่าว ThaiNews ก็ต้องขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปในครั้งนี้ของแม่สีดาพัวพิมลด้วยค่ะ
ตอนนี้มีคนมาหาแกสองรอบสามรอบมา เลยตัดสินใจตามเข้าไปเลย หลับอยู่ เดี๋ยว หลับอยู่ครับ
ThaiNews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ ThaiNews